เกิดมาเป็นคนจะมีจะจน ไม่เคยจะสน ไม่เป็นเหตุผลที่เราจะพัง จะเป็นจะตายต้องดีให้ได้เส้นทางสุดท้ายที่เราเลือกได้ ก็คนหนึ่งเหมือนกันก็อยากจะได้ดี
สวัสดีครับ แนนไม่อยู่ครับไปไหนก็ไม่รู้ นี่ ฉันไม่ใช่ฝาแฝดกับมันนะจะได้รู้ไปทุกอย่างมันไปไหนอะฮะ เราจะบอกใครโทรมา เอกนะ เนี่ยสำคัญมากเลยเหรอ ฮะ นี่สำคัญมากคุยกับฉันก่อนก็ได้นะ ฮะครับคุณเอกครับ คุยผมก่อนได้ครับได้ทุกเรื่องครับคุยได้แทนเนาะ
รับโทรศัพท์ของคนอื่นเขาได้ไง ฮัลโหล โทรมาทำไม แต่ก่อนโทรไปไม่เห็นรับเลย ฉันกับลูกอยู่ได้โดยไม่ต้องสนใจนาย ฉันไม่อยากไปหาพ่อแม่นาย
เฮ้ย
คือ นั่นน่ะ มันหม้อข้าวเปล่า
เออว่ะ ก็ฉันหิวอ่ะก็รีบไปหน่อย
ไปตายซะ
นี่หยุดเลยนะไอ้แนนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ไอ้คนนี้ใช่ไหม
คนนี้ <laughs> ใช่ใช่คุยกันตั้งนานแล้วนะ เพิ่งรู้ว่าโทรผิด ตลก อะไรเรา
เดี๋ยวก่อน มันนัดที่ไหน
บ้า ใครจะไปนัดแต่คนไม่รู้จักเรา บ้าปะเนี่ย ไป
โอ้ย เฮ้ย ท้ายซอยเขาทำอะไรกันนะเอะอะโวยวายอะฮะไอติ
เขามีคนมาอบรมเรื่องขยะสอนทำของใช้จากขยะรีไซเคิลนะพ่อ
เออก็ดีนี่
เนี่ยฉันกำลังแยกนิตยสารเพื่อให้เขาสอนทำกำไลข้อมือแบบเนี้ย
เออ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  เอา นี่ ถ้างั้นก็เอาเอาไปอีกปะ มันมีตั้งเยอะแยะ <coughs> อ่ะ
นี่ฉันแยก
นี่ อ่ะ อ่ะเนี่ยเอาไป เพราะว่าไอ้กระดาษพวกเนี้ย มันกำไรน้อย เอาไปทำอย่างอื่นมันคงจะกำไรมากกว่า
กำไลข้อมือแบบเนี้ยนะขายได้เส้นละห้าสิบเลยนะ
จริงว่ะเออดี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 เอาไปไปเอาไปอีกเดี๋ยวไปหาให้อีก
เขามีสอนทำหลายอย่างนะพ่อข้างหลังพ่อไปกับฉันไหม
เฮ้ยแล้ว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  แล้วคือไอ้คนขายขยะอย่างเราเนี่ยนะแหมมันจะต้องมีความรู้เรื่องขยะนะ <laughs> เออเขาไปเขาอบรมกันที่ไหนอ่ะ
บ้านลุงชาย ทำอะไรอะพ่อ
เอาไปขายอะดิ
เอ้า แล้วเมื่อกี้
ไม่ต้อง คนอย่างไอ้ชายอ่ะมันทำอะไรอ่ะไม่ได้เรื่องหรอก
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อเดี๋ยวก่อนฟังฉันก่อนนะลุงชายอ่ะเขาเป็นคนแค่คิดโครงการแต่ว่าวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอาสาสมัครจากที่อื่นอ่ะ
ห้ามไปบ้านไอ้ชายอีก
แม่ ลุงชายเขาทำโครงการชุมชนพึ่งพาตัวเองอะแต่พ่อไม่เห็นสนใจเลยเขามีเรื่องอะไรกันเหรอแม่
อืมก็พ่อเองกับลุงชายน่ะนะเขาทะเลาะกันเรื่องแม่
อุ้ย ศัตรูหัวใจ
เปล่า แม่เสียไพ่แล้วไม่จ่ายตังค์
เอา
ก็พ่อเองน่ะเขาบอกว่าลุงชายน่ะมันขี้โกง
เรื่องแค่นี้เอง
อืมก็ไม่แค่นี้นะสมัยก่อนเนี่ยนะพ่อเองกับลุงชายเนี่ยเขานะเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเลยนะเว้ย
แล้วแล้วเขามาเกลียดกันได้ไงอะแม่
ก็ตอนนั้นนะพ่อเองกับลุงชายเนี่ยเขาเป็นยามกะดึกแล้วหมู่บ้านเนี่ยของมันหาย แล้วพ่อเองบอกว่าลุงชายเนี่ย เมาแต่มันไม่ยอมรับ
พอไม่ได้เมา
เพราะถูกเปิดเผยความลับ ก็มันก็อุตส่าห์แอบไปกินไม่ให้ใครเห็นแล้วนะ
แล้วแล้วพ่อรู้ได้ไงว่าลุงชายเขาเมา
อ๋อก็แอบไปกินมาทั้งคู่น่ะ มันก็ถูกไล่ออกทั้งคู่ไง
อ๋อ ก็เลยทะเลาะกัน
เปล่าก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะ
อ้าวแล้วเขาไปทะเลาะกันตอนไหนอะแม่
แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงเล่า
อ้าว
แหม แกจะให้ข้ารู้ทุกเรื่องเลยยังไงวะ เออแต่ตอนมันทะเลาะกันนะมันทะเลาะกันแรงมากเลยนะ
เต๋าเดินเจอกันอ่ะไม่ทักไม่ทายเลยนะ จะเดินเข้าซอยมาพร้อมกันก็ไม่ได้
อ้าวพิงพิงก็ ไม่เห็นน่ะ
ก็จะไม่เห็นได้ไงอ่ะก็ลงรถเมล์คันเดียวกันอ่ะพี่
ก็เตี้ยไงนี่ดูดิ ตัวเตี้ยแค่เนี้ยใครจะไปมองเห็นนะ
ฉันมีเรื่องพี่แนนมาเล่าให้ฟังด้วย
เรื่องอะไร
ก็ที่โรงเรียนอะสิพี่เขาลือกันว่าพี่แนนอะมาเรียนบ้างไม่มาเรียนบ้างก็พอพี่แนนอะท้อง ฉันเห็นนะ ก็เลยต้องช่วยพี่แนนเขาไป
ปฏิเสธไปเหรอ
ยอมรับว่าพี่แนนอะท้องจริงๆ
เอา
พูดความจริงนี่แหละเขาจะได้ไม่ลือกันผิดๆไง แถม เขายังลือ
มีแถมด้วยเหรอ
มีสิพี่ รถกระหน่ำ summer sale กันเลยเขาว่าบอกว่าพี่แนนอะท้องไม่มีพ่อ
แกไปบอกคนนั้นนะว่าไอ้แนนอ่ะไม่ได้ท้องไม่มีพ่อ แล้ว มันกำลังจะแต่งงานเว้ย
จริงดิพี่
ก็ก็เออนี่ แล้วบอกคนนั้นนะว่าเลิกลือกันผิดๆได้ละ
พี่แนนกำลังจะแต่งงาน <gasps> พี่แนนจะแต่งงานเหรอ โอ้ น้าน้าชบา น้าชบาดีใจด้วยนะนะ
โอ้ ดีใจเรื่องอะไรวะ
แหมทำมาเป็นปิดบังปิดบัง ไม่อยากให้หนูไปงานด้วยเหรอ
งานอะไร
เหมือนมากเลยนะทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ข้าก็อยากทำตัวรู้เรื่องหรอกแต่ข้าไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ก็งานแต่งพี่แนนไง
งานแต่งไอ้แนน
เจอได้แล้วล่ะสิฉันตื่นเต้นมากเลยนะ แต่เตรียมชุดไม่ทันอ่ะ
ไอ้แนนจะแต่งงานเหรอ
แอบโดนจับได้แล้วยอมรับแล้วล่ะสิ ฉันน่ะดีใจดีใจตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยไปงานแต่งใครเลยพี่เต๋าบอกว่างานใหญ่ด้วย
งานใหญ่ด้วย
ใช่จัดในโรงแรม
จัดโรงแรมด้วย
แล้วทำไมนะต้องตกใจขนาดนั้นน่ะ
ก็ตกใจสิว่าไอ้แนนจะแต่งงานทำไมเขาไม่รู้เรื่องอะ ไอ้เต๋าไอ้เต๋าไอ้เต๋า
อะไรแม่
ไอ้แนนจะแต่งงานเหรอ
ไอ้แนนจะแต่งงานจริงเหรอ กับใครอะ
ไม่รู้
แล้วยังไง
อ๋อไม่รู้
เมื่อไหร่
ไม่รู้
โธ่นี่แม่แล้วแม่รู้อะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
แม่ แล้วแม่ไปเอามาจากไหนว่าแนนแต่งงานฮะ
ก็พี่เต๋าเป็นคนบอกฉันเองไง
อืมโอเคเข้าใจละแม่มานี่ คือฉันน่ะหลอกไปพิงพิงมัน คนที่โรงเรียนจะได้เลิกเลยกันทีไงว่าแนนท้องไม่มีพ่อ
อ๋อ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยแต่งแน่นอนแกไปเตรียมชุดได้เลย
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เย้
เออ ทำอะไรอ่ะ
ซองรับดอกไม้จ้ะจะได้แต่งเป็นคนต่อไป
แม่ ฉันรู้แล้วนะว่าใครอ่ะมันเป็นพ่อของเด็กในท้องไอ้แนน
ไม่เอาอ่ะแม่ฉันไม่อยากไปอ่ะ เขาคงไม่ได้อยากเจอฉันจริงๆหรอกแม่
แต่ฉันได้ยินแกคุยโทรศัพท์นะ พ่อแม่ของไอ้เอกเนี่ยเขาอยากเจอลูกในท้องของแกมากเลยนะ
อืมนี่แกคิดว่าจะไม่ให้ปู่ย่าเขาเจอหน้าหลานเขาหน่อยเหรือวะ
อืม
ก็ฉันไม่อยากไปนี่แม่
บ้านบ้านเขารวยไหม
ก็ นิดหน่อยอ่ะพ่อ
โอ้ยต้องยิ่งไปใหญ่เลย
อืม
พ่ออย่าไปเห็นแก่เงินสิ
พ่อไม่ได้เห็นแก่เงินนะแต่พ่อน่ะเห็นแก่ลูกนะเห็นแก่หลานนะลูกคิดดูสิกว่าลูกของลูกจะโตขึ้นมาเนี่ยนะโอ้โหมันต้องใช้เงินใช้ทองเนี่ยเท่าไหร่ลูกฮะลูกเข้าใจไหม
อะไร
ฮะ พูดต่อดิ
อ๋อ
อืม
เออเนี่ยนะ
อืม
ยิ่งเขายอมรับอย่างนี้นะ
อืม
ฉันว่า แกน่าจะไปนะ อย่างน้อยเนี่ยลูกมันก็มีทั้งพ่อทั้งแม่นะลูก
อืม ใช่
แล้วถ้าเขาเป็นคนมีฐานะแบบนี้ลูกแกก็อยู่ดีกินดี
อืม
อีกอย่างมีเรื่องสำคัญหนึ่งอย่างหนึ่งที่แม่อยากบอกด้วยนะลูก
อะไรเหรอแม่
อย่าลืมส่งตังค์ให้พ่อกับแม่ใช้บ้าง
โอ้ยแม่ กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
นี่ แนนเอ้ยฟังพ่อดีๆนะ
อืม
เรื่องลูกเนี่ยนะมันสำคัญเข้าใจหรือเปล่า
อืม
นะตอนมีลูกเนี่ยพ่อกับแม่สองคนเนี่ยยังเหนื่อยเลย
อืม
แล้วนี่ลูกอ่ะ คนเดียวนะ จะเหนื่อยขนาดไหนลูกลองคิดดูต้องคิดถึงถึงลูกของเราอ่ะให้มากๆฮะ
อืม
งั้นถ้าพ่อกับแม่ว่าดี ฉันไปก็ได้จ้ะ
เออ
แล้วอย่าลืมเรื่องสำคัญที่แม่ว่านะลูกนะ
แม่
อืม
กำลังจะดีอยู่แล้วอะ
เราไม่ต้องตกใจ เพราะนี่คือสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากมือฉันเอง
รับรองว่าต้องสวยจนพ่อผัวแม่ผัวตกตกตะลึง
ขอเชิญพบกับนางสาวไทย
เฮ้ย แนนเอ้ยออกมาได้แล้วลูก อยู่นี่สวยไหมสวยไหม
พี่แนนจังจุงเบย
อะไรวะแจ่งจุงเบยอะไรอ่ะ
ภาษาวัยรุ่นจ้ะ พี่ติสอน
เอาพูดไงภาษาเราสวย
ต้องใส่อันนี้อีกอันนึงรับรองสวยอืมเห็นไหม อืม
เฮ้ยแม่ไม่เอาอ่ะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ คนอื่นต้องคิดว่าเป็นคนบ้าแน่เลยแม่
เอ๊ะ นั่นใช่โบของแม่หรือเปล่าอ่ะ
ก็เออดิ นี่นางแนน อย่างนี้แกก็ว่าฉันเป็นคนบ้าสิ งั้นก็ไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องโปไม่ต้องไป
เอา นี่ไม่ได้ไปได้ยังไงหรอก เงินทั้งนั้นน่ะ เออ แหม ลูกจะได้ไปมีความอบอุ่นแบบครอบครัว สิ
อืม
ฉันก็ไม่ได้อยากไปหรอกนะแม่
เหรอ แล้วใครนะตื่นมารีดผ้าถึงตีห้า
ไปแล้ว
เอาไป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  เฮ้ย ไอ้แนน ไปทำตัวดีๆนะ เขาจะได้เอ็นดู
จ้า
อืม
ไปแล้วนะแม่
เออ ดูแลน้องดีๆนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแม่ไปเร็ว แนน
เย้
แนนมันกำลังกำลังไส้โชคดีนะที่เขารับผิดชอบ
มันอย่างนี้ใช้ได้ไหมพี่ติ
อีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงใช้ได้เหรอ
อีกนิดนึงก็เอาไปทิ้งได้แล้วเนี่ย ทำเนี่ยต้องทำค่อยๆเบาๆก็เล็กๆนี่ดูค่อยๆม้วนดู เฮ้ย
นี่ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้ชายอ่ะ ฮะ
แต่ว่า พ่อจะเอาไปไหนอ่ะ
เอาไปปาหัวไอ้ชายมันเลย
เฮ้ย พ่อ พ่อ พ่อเดี๋ยวก่อน
นี่ แกว่าไหม หมู่นี้เนี่ย ไอ้ติเนี่ยนะ มันไม่ค่อยจะเชื่อฟังเรา
เออแกโกรธที่ไอ้ชายมามาเป็นตัวตั้งตัวตีในชุมชนแล้วใช่ไหม
ก็ใช่สิ ชอบเอาอะไรมาให้ติมันทำมึง นี่ฉันนะเอาของในบ้านเนี่ยนะไปเคลี้ยงใส่บ้านมันนะแทบจะหมดบ้านอยู่แล้วเนี่ยยืนด่าอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
อืมเหรอ
อืม
เออแต่ว่า ข้างงอยู่อย่างนึงว่ะ
อะไร
ทำไมเองไม่ไปปาตอนที่มันอยู่บ้านวะ
ไม่เอาอ่ะตัวมันใหญ่
พ่อแม่ พ่อแม่ พี่แนนกลับมาแล้ว
ฮะ
ไหน
พี่แนนกลับมาแล้ว
โอ้ย เป็นไงลูกแหวนหน้าตาสดใสเชียวอะ
เฮ้ย แกมองยังไงหน้าตาสดใส
ก็มันเหนื่อยนิดหน่อยนะมันท้องน่ะ
แล้วไงลูก
พี่แนน
อย่าพึ่งฉันยังถามไม่จบ
อืม
เดี๋ยวแล้วไปคุยกับพ่อผัวแม่ผัวเป็นไงลูก
พี่แนนไปทำอะไรมาบ้างอ่ะ
เขาก็พาฉันไปฝากครรภ์อ่ะ
อดีดีดีเออดีแล้วล่ะที่ให้ไป
อืมแล้วเขาก็พาฉันไปซื้อยาบำรุง
น่ะเห็นไหมล่ะ ลูกสะใภ้มันก็ต้องบำรุงกันหน่อยนะอะต่อต่อลูกต่อ
อืมเขาจะพาฉันไปคลอดที่เมืองนอกอ่ะ
โอ้ย
ดีเลยพี่แนน เครื่องมือนี่พร้อมมาก
และเขาก็จะเอาเด็กไปอ่ะ
เออดีดี เฮ้ย หมายความว่าไง
มันจะเอาลูกไป แต่ไม่เอาไอ้แนนไป
ฮะ
อะไรเนี่ย ไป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 คุยสิ
เฮ้ย ไอ้ไอ้เฮ้ยอะไรของมันวะ
อะไรเนี่ยแกจะเดินเข้าเดินออกอีกนานไหม
เฮ้ย นี่ ไอ้เต๋า แกไปหาเรื่องเขาใช่ไหม เขาถึงไม่เอาไอ้แนนเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่หรอกจากพ่อ
อ้าว งั้นก็เป็นแกเหรอฮะที่ไปทำตัวไม่ดีอ่ะ ก็บอกแล้วให้เอาใจเขาหน่อย
มันต้องการอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วมันจะเอาแต่เด็กไม่เอาแม่
อย่างนี้ก็ไม่สวยดิก็ต้องมีเรื่องกันหน่อยแล้วอย่างนี้บ้านมันอยู่ไหนฮะฮะบ้านมันอยู่ไหนบอกมาเลยดีกว่า
บ้านหลังใหญ่ซอยแรกอ่ะ
บ้านหลังใหญ่ซอยแรกเลยใช่ไหม
เนี่ย
บ้านสอสอ
อืม
ๆ พี่แนนนี่ตาถึงนะเนี่ย
ความรวยไม่เกี่ยวความดีเว้ย คนรวยอ่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะเว้ย
งั้น เราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย เนาะ
อืม มันจะดีเหรอ
อ่ะ หรือว่าไง หรือว่าแกจะไปหามัน อุ้ย ใคร ดูสิ
สงสัยมันอยากยุ่งกับเราอ่ะ
หืม
หืม
เฮ้ย เดี๋ยวสิแก แล้วแกจะคุยอะไรกับมัน
แกแกดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
แม่แม่นี่ เราก็ทำเป็นยอมมันไปก่อนนะแล้วนี้ก็ให้มันจ่ายค่าใช้จ่ายให้หมดเลย แล้วพอเด็กออกมาเราก็อุ้มหนีเลย
โอ้ แหม แกอยากถูกอุ้มแทนลูกแกแนนเหรอ ฮะ
อ๋ออ๋องั้นเอาอย่างนี้ แล้วก็สลับลูกกับเตียงข้างๆ เหมือนในละครไงแม่
แหม เดี๋ยวฉันจะเอาทีวีนี่ไปเผาทิ้งซะฮะดูละครมากไปแล้วแก
แล้วจะเอายังไง
อ่ะ
อ้าว
แค่เธอรู้ แค่เพียงเธอได้รู้ ว่าตัวเธอนั้นสำคัญเท่าไร ใน สิ่งที่ฉันทำ ก็เธอมีความหมาย ก็เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉุดฉันให้ลุกขึ้นยืนผลักฉันให้ก้าวเดินต่อ
นี่
ไป
ว่า เมื่อหัวค่ำอ่ะ ฉันเห็นใครมาท่อมๆมองๆแถวแถวบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยแกคิดไปเองหรือเปล่า
อืม นี่ ถ้าพ่อผัวไอ้แนนน่ะ เอาจริงกับพวกเรา พวกเราจะรับมือไหวเหรอ
เราหนีกลับพิจิตรไหม
โอ้ย ก็ไม่ใช่ไอ้เพราะความจนเหรอที่เราเราสึกมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ฮะ ทั้งเส้นสีกลับไปอยู่กับความจนอีกเหรอ กลับไปพิจิตรแล้วทำอะไรกินน่ะ ไอ้ตีก็ต้องเรียนอีก
เบาๆได้ไหมเราเดี๋ยวไอ้แนนได้ยินมันก็คิดมากหรอก เดี๋ยวมันเครียดนะ
คำถามไทยละคร คตินำขยะชนิดใดมารีไซเคิลเป็นกำไร ข้อ หนึ่ง กระดาษนิตยสาร ข้อ สอง ขวดพลาสติก ส่งคำตอบไปที่ sitcom at thaipbs dot or dot th ประกาศผู้ได้รับรางวัลทาง Facebook บ้านบอ